ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้น เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนป่งแดงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนป่งแดงวิทยาคม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ภายใต้การนำของ นายสมชายอุตสาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนป่งแดงวิทยาคม มีข้าราชการครูและบุคลากร สิบแปด คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนเริ่มการดำเนินการจากเจตจำนงสุจริต ต้องการสร้างคุณธรรมในการบริหารงานอย่างโปร่งใส ได้จัดทำแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชุมคณะทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันวางแผน วิเคราะห์การทำงาน มอบหมายหน้าที่ ทั้งด้านการจัดทำหลักสูตร กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และการจัดกิจกรรมเสริมตามโครงการและแผนงาน มีการนิเทศกำกับติดตามความก้าวหน้าโดยผู้อำนวยการโรงเรียน และรายงานปัญหาในการดำเนินงาน ในการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีการประชุมขยายผลสู่การปฏิบัติให้กับครูในโรงเรียน เพื่อจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมีการบูรณาการในกิจกรรมชุมนุม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริตคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ด้วยรูปแบบ ปลูกต้นกล้าห้าชอสู่ต้นความดีมีสุจริต ที่มีแนวคิดว่า ถ้านักเรียนเป็นคนดี เขาก็จะคิดดี ทำดี กิจกรรมชุมนุมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น มีห้าชุมนุมดังนี้ หนึ่ง ชุมนุมส่งเสริมสุขภาพที่ดีพาชีวีสดใส สอง ชุมนุมกิริยามารยาทงามตามวิถีไทย สาม ชุมนุม To be number one สี่ ชุมนุมรักเศรษฐกิจพอเพียง และ ห้า ชุมนุม วาย ซี จิตอาสา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนป่งแดงวิทยาคม ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุจริต เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สี่ รายการคือ Best Practice ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา Best Practice ประเภทครูผู้สอน หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม และกิจกรรมบริษัทสร้างการดี
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป